ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยเป้าเนี่ยเป้าเนี่ยนี่
โอ้แม่มาดูอยู่
โอ้ยมาดูตัวเจ้า
สาธุเด้อแม่เด้อ
อยู่กับเพียงได้บัดที่นี้
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่นแม่เบิ้งไล่เด้อนี่
ยังไล่ตัว
โอ้ แม่เบิ้งไล่นะอาจารย์จมไว้อันไอเอาข้าวเหนียวมะม่วงมา แม่เรามัดผ้าให้ดูคืออย่างนี้เนี่ยแม่เรามัดผ้าให้ดู โอ้สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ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  กล้องผมเด้อ่ะผู้ใดเล่นเฟซอยู่เขาไปแซ่ให้หน่อยเด้อ อ่ะขออนุญาตเข้าไปแซ่เฟซก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนะครับเด้อ ผู้ใดมาแบนเฟซข่อยมัน เปิดขึ้นข่าวร้ายเลยพี่อ๋อเฟซโดนแบน <laughs> ครับแบนรถ แม่ล่ะพี่กัปตันผมโดนเลยนี่ <laughs> สดๆเลย อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ อันพี่น้องเอ้ยเจ็บก็การถือตัวกับเป็นซิวอยู่ดังนี่แหละมือนี่ อ่ะ ขออนุโมทนาบุญกับคุณพินหานนาดงนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟเด้อสาธุเอาเด้อครับเด้อ เป็นซิวว่าแม่นผู้เบาครับบัดนี้ซิวขึ้นดังนะครับ ล่างนาก็ว่าได้มือคืนนี่มันเจ็บนะครับใครอยู่ท่ายาแหละมันก็ใครเนี่ยนะครับเนาะผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดนะครับมือนี้กากาซาร้อยเอ็ดเด้ออาจารย์สิไปเด้อนะครับเนาะได้ย่างดีบ่บุ๊บบาทเนี่ย <laughs> นะครับเนาะอ่ะนะครับหา FC ทางร้อยเอ็ดถ่าผู้ใดถ่าโดนแน่มือนี้ยกมือแน่ โอ้ เอา นี่แหละเขาว่า มาได้ตี 3โอ้ นี่แหละความหวังของคนนะครับเนาะโดนบันไดกระถาแต่ถาผัวกินเขายังว่าถาโดนบันนี้ได้เลยเนี่ย นะครับเบื้องไล่สดระวังลูกเต้าเห็นเด้อ แม่กูไปอีกแล้วมือนี่ อาจารย์น็อตแนทไหนนี่แม่กูไปอีกแล้วนะครับ เอาถามอีกเอาเดี๋ยว ไปมาโทษ เดี๋ยวนะครับอ่ะ ผมเก็บบรรยากาศก่อนมือสั่น <laughs> อ่ะสวัสดีนะครับวันนี้วันจันทร์ที่29 มกราคมผู้ใดถือเลขแน่อยู่นี่ยกมือแน่ โอ้ยนะครับ เดี๋ยวนะเก็บภาพไปเหมือนก่อน โอ้ นะครับนะคนหลายครับ โบแดงครบกำหนด9 มื้อแล้วครับก็เลยบ่ได้ใส่นะครับ กะ ถ้างวดนี้เรียกเขาอีกกี่ใส่ให้100 มื้อพุ่นละพี่น้องโบแดงก็เลยนะครับเนาะ ใส่เมื่อเฮี้ยนพร้อมเมียปลาก็เอาอาจารย์ไปอยู่น้ำเนเด้อนะครับ หลายคนถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับปีนี้30นะครับเด้อ30แล้วนะครับตามคำทำนายนะครับเมื่อปี60หรือว่า63ผมก็ได้ออกรายการตามรอยนาคา EP 13ใน YouTube เราเข้าไปดูประวัติได้นะครับว่าผมเป็นไผมาจากไหนผมเคยบอกในรายการตอนนั้นเขามาถ่ายปี63ผมบอกว่าเมื่ออายุ30ผมจะดังได้มีชื่อเสียงระดับประเทศนะครับเดือนกรกฎาคมปี65ผมก็เลยอายุ30นะครับเลขผมเข้าตั้งแต่1กรกฎาคมยาวจนมาฮอดมือนี้นะครับเนาะเราหลุดอยู่งวดเดียวก็คือ0 ล้านเปอร์เซ็นต์1พฤศจิกานอกนั้นเข้าเหมือนครับสำหรับเลขวิ่งนะถ้าตัวจอนี่ประมาณ8งวดแต่ตัววิ่งเนี่ยเขาอยู่14งวดเข้าไป13งวดนะครับเนาะคนก็เลยย่านหลายคนถามว่างวดนี้มันมีปัญหาเดียวเลย เขาบ่ขายพี่น้อง เมื่อคืนผมซื้อแล้วผมจะว่าตรงๆมันได้เครื่องหนึ่งผมรู้สึกมันคือได้หน่อยๆพูดมานี่นะปกติซื้อ1,000มันได้90,000มาล่ะมันได้45,000มานี่ก็ซื้อคือเขาจำใจเอานะครับแต่วิ่งก็ยังจ่ายเครื่องเอา ปกติวิ่งจะได้เต็มเลยปกติเขาจะจ่ายบนนี่3 บาทเป็นว่าเขาเหลือ2 บาท มันบ่สามารถวิ่งบนล่างเลยบัดนี้มันบ่ได้กำไร ถ้าออกบนนี่เสมอทุนนะครับ บัดนี้มันกะ เอามีไผซื้อบ่ได้แน่อยู่นี่ ซื้อบ่ได้ก็มาคือเก่าดิ นะครับเขาซื้อลอตเตอรี่เอาเพราะว่างวดนี้มันดังกับมีลูกศิษย์อยู่เพชรบุรีถึงรางวัลที่1นะครับเนาะ6 ล้านบาท นะครับเพิ่นออกข่าวเพิ่นก็เว้าซื้ออาจารย์อยู่โอ้ดีใจเงียบๆนะครับ หลายคนถามมาในถ้ำคือไผ ในถ้ำคืออาจารย์คนเก่านะครับเด้อพ่อผมนะเราเสียชีวิตแล้วตอนอายุ43 ปีนะครับผมขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 นะครับเนาะ ขึ้นเป็นอาจารย์ตั้งแต่ม.1 หมดแล้วแต่ว่าตอนม.1 นี่ก็ขั้นได้เป็นเต็มตัวหรอกครับมันอยู่หน้ารถแห่ครับหน้าห้านเหมือนเด้อสมัยนั้นนะครับ มาเศร้าเรามาออกเราให้ปู่นี่ตอนอายุ20ปีนี้ก็10 ปีแล้วที่ออกเรานะครับเนาะ เป็นเวลา10 ปีสร้างที่นี่เป็นเวลาประมาณ7 ปีนะครับในการก่อสร้างเจ้าภาพผมรูปแม่ยิ่งอ่ะกะ พี่น้อยแล้วก็ตายแล้ว46 ปีแล้วก็เสียแล้วที่เรามาบอกงวดที่544นะเห็นป่ะที่ผมฝันว่าเนี่ยเรามายกมือสิมีซีแน่นอนนะครับเนาะ แล้วก็ งวดนี้นะครับก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับ เลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะเขาก็โปรดใช้วิจารณญาณไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะอาจารย์ว่าได้ว่าเฮ้ยมาแน่นอนขายบ้านซื้อจังสินะครับเนาะเขาก็ต้องใส่สตินิดนึงเพราะมันมีคนมาด่าเขาหลายทำไมมึงรู้มึงไม่ซื้อเองนะครับคันหู้ผมก็จะซื้อเองคือกันแหละแต่ซื้อเองยังบ่ถืออยู่ลังเถื่อนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเขาก็เป็นการ เดาการท้ายกันเล่นๆซื้อแต่ว่าก็14งวดก็เข้าไป13หนึ่งนะครับเนาะงวดกี่97เอาไปถึง97แน่อยู่นี่ แม่คนมาถือเครื่องหนึ่งพี่น้อง อ่ะเมื่อกี้อาจจะถ่ายรูปว่าขั้นคมนะครับกับว่าเป็นอย่างมือนี่ผมอยู่จนจบแน่นอนยืนให้ถ่ายทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาตั้งแถวถ่ายดีๆพอบางกี้จักที่หันหาไผเนาะ อาจารย์อาจารย์ <laughs> อยู่นะครับก็เขาจะมาตั้งแถวได้ดีแล้วก็จะเปิดดวงให้นะครับผู้ลังคนเนี่ย บ้านเมืองเขาถือเลขเจ้าของขั้นถือก็มีนางอยู่นี่นะครับเนาะ อาจารย์นอนให้มา10 กว่างวดนี่จ้ากูไปยุ่ใสนะแม่ บันกูซื้อน้ำหลุยโลดจ้ะ เป็นมือปราบเลยนี่มือปราบสำนักต่างๆบางแม่น้ำหนึ่ง กะเฮ้านี่แหละปราบเล่าสเนาะ <laughs> ซื้อน้ำเหล้าหลุดโลดนะครับ หลักกิโลกะเฮ้านี่แหละผู้หนึ่งเด้ นะครับเลขก็1 กุมภานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8คือเก่าแหละครับบ่มีเปลี่ยนเลข81 87 84 80 81 87 84 80 3ตัวมี817กับ814ส่วนชุดแถมผม874นะครับเนาะเป็นตัวแถมมา บอกซื้อๆพี่น้องขนาดตัวแถมผมบัก874มันยังอั่นเลย <laughs> มันขึ้นอั่นเหมือนทุกอันครับ818มันก็อั่นเลขหามตองมันก็อั่น808 848 878อั่นหมดเดี๋ยวนี้ นะครับ บ่อั่นอยู่ตัวหนึ่ง884ที่ผมเบิ่ง884นี่บ่อั่นนะครับ แต่ว่า เขาไม่ได้อั้นหรอกเขาจ่ายเครื่องนะครับเขาจ่ายเครื่องนะลอตเตอรี่กับผมเหมือนเงินไป 2-3 หมื่นหลังงวดนี้นะครับ มันก็แพงนิดหน่อย <laughs> ซื้อคือเก่าครับ5 ใบนี่1,100 <laughs> พี่น้อง ปกติ5 ใบ600 700แม่นบ่ล่ะครับนะเดี๋ยวนี้1,100นะครับก็ต้องเข้าใจพ่อค้าน้ำเบิ่นเก่ามาแพงนะครับเนาะ อยู่กรุงเทพนี่เขาว่าเลข8บ่มีเลยไทยกรุงเทพได้โทรมาซื้อนี่ให้ส่งให้นะครับเนาะเพราะว่าบ่มี กะงวดนี้ก็ฝันแล้วฝันก็ได้ยินกันหมดแล้วเนาะฝันน่ะนะครับฝันว่าติดคุกอ่ะละถือค้างไว้น่ะละ ขังนี่เคยได้ยินคำว่าขัง8นี่ปูน่าจะขัง8ไว้เฮาแล้วนะครับเนาะขังไว้เฮาได้ยาขังหนีนะ ขัง8ไว้ให้แล้วแล้วก็ผมติดคุก2 คนกับน้องผมมันไปใส่ระบบแบบไทเกอร์นะครับ แล้วก็มีมูมาเยี่ยมผู้นึง แล้วก็มีกำไลล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนะครับ กำไล EM ล็อกอยู่ขาซ้ายล่างนี่ผมแปลนี่ผมมาแปลว่าเลขมันจะลงล่างก่อน แล้วก็ล็อกอยู่ขาซ้ายเลขน่าจะอยู่ตัวหน้าคือหลัก10นะครับอาจจะ81กับ81เลยอาจจะพบเป็น18นะครับแต่ซื้อเลขก็ต้องกลับด้วยพี่น้อง ว่ากลับตับแตกเด้ ว่ากลับนี่ว่าถือเด้ บอกแต่อันยูทูบเบอร์ผมไทยผมยูทูบมือซื้อว่า ซื้อเลขว่ากลับนี่ผู้หนึ่ง ดีใจมาคักเลยในคลิปเนี่ยแล้วดีใจอยู่น้ำผมในมือ79ที่แท้แล้วบ่กลับครับ <laughs> เห็นว่าอยู่น้ำกันยังบ่ถือเด้พี่น้อง บางนี่มันเต้นนะครับนี่มันถือ10 บาทนึงเนี่ย เอ้ยว่าบ่ได้เด้นี่20 บาท20 บาทพัฒนาขึ้นเรื่อยๆบักไทเกอร์10 บาท นะครับเต้นว่ามันถือเป็นล้านผมก็ดีใจเหมือนเห็นลูกน้องผมเต้นมึงซื้อหลายบ่10 บาทได้10 บาทโอ้ยเนาะอยากเตะเด้น้อง มันก็ซื้อมากอะถือเกือบทุกงวดครับถ้าไพ่รูดนี่ผมบอกเลยว่าถือทุกงวดนะถ้ารูดเอานะ รูดนี่เข้าใจอยู่เนาะครับคันว่า8กับ8ไล่เลยนะครับ กะเลขทูบนะผู้ใดว่าท่านเห็นเลขทูบหรือเห็นกันหมดแล้ว เอาคือไปยกมือบาทเนี่ย อ่ะทองไหมทองไหม อ่ะทองตาม เอา นั่นคือเลขธูปนะครับซึ่งเลขธูปผมบอกปูว่าถ้าเลขจะมีตัวใดให้ขึ้นตัวแรกมันก็ขึ้นมาเลย8เนี่ยมันก็ขึ้นมาเลยนะครับเนาะเขาก็ไปตัดเลนเอาแต่ว่ามันมีตัวเดียวที่ว่าอันก็คือตัวนี้นะมันว่าอันแต่ว่าที่ติด8นะอันคือเก่านะครับ ก็บอกปูแล้วว่า ผมอ่ะบ่ได้ขอให้ตรงบันไดธูปคันตรงกันมันสิบ่มีเลขสื่อเลยนะครับขนาดทะเบียนรถผมเว้าเล่นๆมื้อนั้น7301ก็อันเมื่อคืนโอ้ยนอสิซื้อหยังล่ะบัดนี้เหลือ00เด้อว่าอันเด้อผู้ใดสิซื้อก็เลยนะครับ ฮะ00อันนี้บอกว่าไปปุ๊บอันปั๊บอย่าขาย กะ กลางปีนี้รัฐบาลเห็นข่าวออกมาว่าเขาจะปรับลอตเตอรี่เนี่ยมี3ตัวบนกับมี2ตัวบนนำต่อไปเขาก็จะแก้ปัญหาเลขอันได้แม่นบ่ล่ะเพราะลอตเตอรี่มันมี3ตัวบนกับ2ตัวบนนี่มันออกบนเขาก็ได้เงินคือจังออกล่างนี่นะครับเพราะว่าปีนี้ละเขาจะปรับนะแต่บ่ฮู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับเนาะ ปรับก็ดีมันก็จะแก้ปัญหาเลขอันได้นะครับคิดว่าเลขน่าจะมี8อยู่นะครับแต่ว่าคันงวดนี้เลขผมเข้าอีกเนี่ย เขาจะย่านจนมือตายเลยบัดนี้เขาไม่ให้คิดว่าขายเลยนะครับเนาะก่อนหน้าเนี่ยผมก็ประชุมกันว่าให้บ่นยังไงถามลูกน้องว่า มึงจะบ่นให้อ้ายบ่นให้เขาตื้มเลยบ่หรือว่าจะเอาเบาๆนะครับ ตอนแรกก็ประชุมกันอยู่เพราะว่ายิ่งดังไปนามันไก่แห้งสื่อบ่ได้เขาก็ด่านี่เขามีตั้งกลุ่มด่าผมว่าบักเฮ็ดเลขอันนะครับเนาะ แห้งทั้งยางไปทั้งยานเขาตีเดี๋ยวนี้เฮ็ดเลขเขาอันเนาะ กะแต่ก็ไปบ่นปูแล้วพี่น้องก็บอกว่าซื้อได้บ่ได้ก็สร้างแม่มันให้เขาไว้ก่อนก็เลยไปบอกปูแล้วว่าให้มา8เด้อบัดนี้ร่างสังหรณ์ก็บอกอยู่ว่าเลขอ่ะมี8แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะเป็น8หยังนะครับเนาะบ่ฮู้ว่าเขาจะเป็น8หยังแล้วก็มาฝันมาขัง8ไปแล้วก็น่าจะอยู่แล้วแต่รอบนี้ฝันแค่ครั้งเดียวบ่ได้ฝันตืมเลยนะครับเนาะ ก็คิดว่า ถ้า เวลาผมให้เลขวิ่งเนี่ยมันมักมา2ตัว เช่นงวด9197ก็เด้งบนล่างเด้งบนล่างงวด7ก็ออก757กับ2ตัวงวด4ก็ออก544กับ2ตัวงวดเมื่อกี้ให้9กับ979คือเก่า งวดนี้มันสิมา8 2ตัวนี่ผมขอให้เป็นล่างตัวนึงบนตัวนึง มันยังสิได้เงิน นะครับ จ่ายครึ่งมันยังสิคุ้มได้ค่ะมันเด้งบนล่างนะครับ ก็มีงวดนึงดังๆก็คือ1 ธันวา 91นะครับเนาะบ่ฮู้ว่ามีไผถือน้ำบ่งวดน่ะนะครับงวดน่ะก็91กุ้งเน่านะครับเนาะแล้วก็มื้อนี้คนหน่อยเด้อครับพี่น้องมื้อวานนี่หลายคนประมาณ 180,000 นี่ล่ะมื้อวาน ปีนกกไม้อยู่ก็มีนะครับ หลายแล้วก็บ่ได้นั่งจังซี่แย่กันก็นี่นะครับแล้วก็มื้อแห่หลายสุดมื้อแห่น่ะผมเป็นลมนะครับหลายคักละผมถ่ายรูปนำมันประมาณ10,000คนเนาะหมื่นถ่ายรูปได้ 7,000 คนนี่แหละอีก 3,000 ผมเลยเป็นลมก่อนนะครับบ่ได้ถ่ายซ้ำนะครับ แต่ว่าขนาดเป็นลมมันนอนถอดเสื้อผ้าเนี่ยเขาก็มาถ่ายคือเก่า อ่ะ เดี๋ยวก็มีไผที่ถามอย่างบ่ แต่บ่มีก็จะพาไหว้ปู่นะครับจะได้เดินทางกลับเพราะว่าผมเว้าเนี่ยผมกับเบิ้งนาฬิกาไปนำบ่อยากใส่เวลาโดนเพราะผมช่วงนี้ต้องขออภัยต้องลงสาครับเมื่อยพี่น้องนะครับกะเลขนะครับย้ำอีกครั้งเรื่องสุดท้ายเลย4คู่อย่าตัดออก ผู้ใดตัดออกเนี่ยมันจีออกตัวนั้น เฮาน่าจะมีประสบการณ์กันอยู่แล้วนะครับคืองวดเมื่อกี้79ผู้ลังคนบ่เอาเด้เพิ่นเอาตั้ง92นั่นก็ออกซะนะครับเนาะเฮาก็พยายามซื้อได้ให้ซื้อไปก่อนผู้ใดจำคำหนึ่งไว้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8นะครับเมื่อคืนก็มีสำนักอื่นมาเม่นว่าถ้า8ไม่มามึงจะเอาหน้าไปไหนนะก็เอาไว้หมองเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่าแห่ว่าไปใส่บ่มันก็เข้ามาก็หลายงวดแล้วนะครับเนาะผมก็เลยบอกมันกลับไปว่าก็เปิดรับที่ล่ะคันว่าบ่มาผมก็สิซื้อน้ำซั่นดอกนะมาบ่มาบ่มีไผฮู้หรอกครับบ่มางวดนี้งวดหน้าเฮาก็เอาใหม่บ่มีหยังหลายนะครับเนาะเลขมันมีสำนักเฮาเป็นนักสู้เนาะ ก็จะเข้าทุกงวดหลายเขาก็จะอั้นแต่ว่างวดนี้ก็คิดว่ามาอยู่ครับสำหรับผมว่ายังยืนจันเพื่อที่ย่ำใช้ก่อนงวดหน้าจังว่ากันว่าจะบ่นจังใดนะครับส่วนไม้นี่แล้วมองปูองดำนะครับผู้ใดว่ามีโชคดีก็ไปหาปูไปนั่งพับเพียบลงดีๆตั้งคิดตั้งใจแล้วก็บอกปูว่า บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่แล้วก็ขอเล่าถามว่ามีดวงดีก็บ่นนะคนเฮาขันบ่มีดีมันต้องบ่นนะครับผลไม้เก้าย่างยังเสียหรือว่าบักขามหวานกับข้าวเหนียวเราก็ยังมักคือเก่าอยู่แม่เราเอาข้าวเหนียวบักม่วงมาเราเห็นนั่นผมจมมือนั่นเอาข้าวเหนียวบักม่วงมาไหว้ปู่นะเด้อยามล่าอาจารย์ยังได้กินน้ำสนอก <laughs> เราก็เลยมาเมื่อนั้นเราเอาผ้ามัดเอวแม่ถือเจ้าบาท ถือแสนกว่าหมดแน่นี่นั่งอยู่นี่ว่ามิได้เลยเนี่ย งวดก่อนออก79นี่เราเอาผ้ามาผูกผมผ้าแม่เนี่ยเนาะ เราเอาผ้าไหมเนี่ยมาผูกผม ขอให้แม่ถึงนะเด้อระวังเนี่ย เรากลับมาพร้อมบอกผมมาถึงแล้วเห็นไหมผมก็ดีใจน้ำตะกี้แม่เราก็บ่เคยถือเทื่อกับมี่นะครับเนาะผู้ลังคนกับมาถือเลขน้ำผมแต่ผู้ลังคนนี่ขั้นถืออยู่กับมี่นะเดี๋ยวไปเนี่ยนะ จักกี่เฮ็ดจังไรล่ะเด้อพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไหว้ปู่นะครับเนาะ แม่ทางผิดกระไร อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ เอาตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลมาเลยที่ขอเอาพรขอเอาเงาจักหน่อย เขายังติดสติกเกอร์อยู่มันบ่อย อ่ะนะครับมื้อนี้ผู้ใดอยากติดสติกเกอร์รถฟรีแผ่นละ100แต่เฮาติดในฟรีกับลงทะเบียนอยู่ด้านหน้านะครับเนาะเป็นสติกเกอร์ของอาจารย์น็อตนี่แหละถ้าอาจารย์ไม่เห็นสติกเกอร์อยู่ไสเนี่ยอาจารย์เห็นเนี่ยน้ำปั๊มนะยังอาจารย์แจกเงิน200พร้อมเด้อพี่น้องนะครับเนาะ กะรับฟรีอยู่ข้างหน้านะครับมีทีมงานติดให้นะครับเด้อบ่ได้ติดเองดอกทีมงานจะย่างติดให้ปลุกเสกไว้หมดแล้วนะครับเนาะ ว่าสิเว้าหยังนี่ล่ะลืม <laughs> อ่ะ ยังวะครับ อยู่นี่ช่วงนี้เขามีแต่ติดสดๆก่อนครับแม่แม่นครับมันต้องลงทะเบียนครับ กะ เสือเขียวเขาเหมือนไปเสือเขียว
มันแล้วผมไปถามบ่ได้
เสือเขียวเหมือนแล้วโอ้ขายดีดีนะครับเสือเขียวนะครับเนาะ
ใส่น้อยๆใส่
ครับ
ใส่ใหญ่พอเลยบ่ได้
ครับเดี๋ยวได้สีอื่นบ่
แม่นครับมามื้อใดก็บ่ได้จักเที่ย
โน ฮะ
เขียวเลยแต่ใส่เอ็ดครับ
เสือเขียวเหลือแต่ใส่เอเดอร์มีคนถามเสือเขียวนะครับเสือเขียวแต่ว่ากะ มามือแรกเนี่ยโมโหสีใดผมเอามามือละ300ตัวบ่พอหมดตลอดนะครับ
บ่มื้อแรก
ก็คิดว่ามาอยู่พ่อ
ไปจองไว้เลย
ต้องถามแม่นจองไว้ก็ได้นะจองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่เสืออื่นส่วนวัตถุมงคลก็อยู่ในห้องนั่นนะครับเด้อกำไรนี่ก็บ่ฮู้ว่าย่างบ่นะครับเนาะ
ได้หลายๆ
โอ้เหมาเลยตัวนี้
มาว่าเลย
มีกำไรน้ำ
มีกำไรน้ำกำไรเก็บไว้ดีๆนะครับเด้อมันเป็นรุ่นแรกของปู่องค์ดำรุ่นชนะจนนะครับมีโค้ดน้ำเบอร์อันนี้พอได้ในพันเส้นแรกอนาคตหามันขึ้นราคานะครับเด้อมันมีเลขน้ำเด้อ คือเหมาหลายแต่ถือหลายบ่
ถืออยู่ครับ
ถือเท่าใดบ่
อีก300,000
ถือ300,000กว่าโอ้ยสมพอเอาของมงคลเต็มแล้วเนาะ ถือบ่หลายพะนะ300,000กว่า อย่าลืมเด้อกาซาด101มือแรง <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะทำการเบิกเนตรให้นะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาให้เฮาหลับตาแล้วก็ขอพรอีกรอบนึงนะครับ ส่วนพอสวดเสร็จอาจารย์ก็จะบอกลุกขึ้นแล้วเฮาก็เคาะย่างไปได้เลยส่วนใครจะถ่ายรูปเฮาจะย่างวนมาตั้งแถวถ่ายรูป2แถวสลับซ้ายขวาเอานะครับเนาะได้ถ่ายทุกคนเด้ออ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจ ปริตวานะเมตังสะเมตาภทันตาอวิคิตจิตา ปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิเลสิขะละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนะคหเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยะขะคันธปนาคาติทันตาสนิเกยังมุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทเปนโตทิปะจักขุงวิโสดายิเมตันจะมหาลาโภปิโยนาคคันธปริตัง นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ อ่ะเดี๋ยวนะครับได้เข้าจะพึ่งลุก ไปดักข้างก่อนได้นะครับ